ทำไมล่ะ ไม่ต่อแล้วเหรอ เอ๊ะ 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 เฮ้ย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 ถ้ายังจะเหม่อลอยไม่เลิก เลือดกลางหัวใจจะสูญเปล่า ท่านอาจารย์ เดี๋ยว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 พ่อหนุ่มรูปหล่อเจ้าพ่อแห่งดวงดาวผู้เย้ายวนคนนี้เรียกฉันว่าอะไรนะ ท่านอาจารย์ หมายความว่าไงอะแล้วก็เลือดกลางหัวใจนั่นก็ด้วยคืออะไร ชิบหาย มีดนี้ผุดมาจากไหนอะหลับไปคืนนึงถึงกับตายเลยเหรอ กลายมาเป็นราชาปีศาจนักฆ่าเนี่ยนะ อุ๊ย ผิดประเด็น อ่า ขอโทษ ขอโทษ เกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันถึงได้ถือกิจ แถมแทงชายหนุ่ม ซิกแพคเป็นก้อน สุดเซ็กซี่ นี่มันอะไรกันวะเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย เสี่ยวจี้หาน คืนนี้คืนพระจันทร์เต็มดวง เป็นอาจารย์ ท่านอาจารย์ <coughs> มาจัดเจ้าอีกแล้ว เสี่ยวจี้หาน รู้สึกคุ้นๆชื่อนี้จังแฮะ คิดออกแล้ว มันคือชื่อของพระเอกในนวนิยายสายเลือดสุนัขที่ฉันชอบอ่านมากที่สุดนี่ว่า ถ้าอย่างนั้นฉันทะลุมิติ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งสติแตกลองคิดดูก่อนในหนังสือมันว่าไงบ้างนะ เหยียนซูอัจฉริยะคนแรกของสำนักเสวียนเทียน เกิดมาพร้อมกับลัทธิเต๋ากลายพันธุ์เป็นรากเหลยหลิง วิญญาณสายฟ้า พระเอกเสี่ยวจี้หาน ตอนนั้นเขายังเด็ก โง่เขลาและไร้เดียงสา เหยียนซูแอบอ้างรับเป็นสาวก ใช้ร่างกายหยางบริสุทธิ์ของพระเอก ขังคุกใต้ดิน ทุกคืนที่พระจันทร์เต็มดวง จะเอาเลือดกลางหัวใจ มาเป็นยาปราบมารชั้นดี เลวทรามสุดขั้ว ผ่านไปสามเดือน เสี่ยวจี้หานทะลุขั้นจินตัน ฉวยโอกาสตอนที่เหยียนซูไม่ทันตั้งตัว สังหารซะ สำนักเสวียนเทียน ทำลายสำนักเสวียนเทียน เหยียนซู อุตะ ฉันกลายเป็นเหยียนซู คนที่ถึงแม้จะตายไปแล้ว แต่ก็ไม่สะสมกับความผิดหรือบาปกรรมที่ทำลงไปเหรอเนี่ย และพ่อหนุ่มรูปงามที่ถูกมัดแขวนไว้เหมือนหมูกรอบตรงนั้น ก็คือโอรสแห่งสวรรค์ที่จะทำแบบนั้น กับฉัน แล้วก็สังหารฉัน เขาก็คือพระเอกเสี่ยวจี้หาน คนในครอบครัวบูชาฉันแด่สวงสวรรค์ ฉันสวยแล้ว ปิง ค่าความรู้สึกดีติดลบเจ็ดสิบ ความเครียดแค้น เอ๊ะ นั่นมันอะไร ดูเหมือนแถบแสดงค่า เฮ้ย มันใช่แถบแสดงค่าจริงๆด้วย ว่าแต่ว่ามันโผล่มาทำไมอีกล่ะเว้ย ค่าความเกลียดแค้น ตามพล็อตเรื่องต้นฉบับเสี่ยวจี้หานแอบซ่อนระดับการฝึกตน ตอนนี้อยู่ระดับจินตันแล้ว ถ้าเขารู้ขึ้นมาว่าฉันไม่ใช่เหยียนซู เขาต้องฆ่าชีวิตสุนัขของฉันในทันทีแน่ หุย เรื่องมาถึงขนาดนี้แล้ว ฉันก็คงต้องเลือก หนึ่งไม่ทำ สองก็คือไปให้สุด ค่าความรู้สึกดีติดลบเจ็ดสิบ ค่าความเกลียด เจ้ายังสบายดีอยู่นะ ข้าจะช่วยแก้มัดให้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฝีมือตก ฝีมือตก <laughs> ครั้งนี้แน่นอน ติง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  บ้าเอ้ย ไหนบอกว่ากิจนี้ใช้เหล็กชั้นยอดหลอมขึ้นมาไงเล่า ทำไมแค่เหล็กโซ่ยังตัดไม่ขาดเลยเนี่ย จริงสิ ฉันลืมไอ้นี่ไปได้ยังไง เจ้าไม่ต้องห่วง ข้าพูดได้ก็ต้องทำได้ ต่อไปในภายภาคหน้า เจ้าจะไม่ต้องเข้ามาในคุกใต้ดินนี่อีก ข้าขอตัวก่อน ตก ตกใจ เสี่ยวจี้หานเป็นพระเอก หลังจากกวาดล้างทุกคนที่มีเจตนาร้ายต่อเขา เขาจะกลายเป็นคนแรกในโลกแห่งการฝึกตนที่พุ่งทะยานขึ้นไปด้วยความเร็วอย่างน่าอัศจรรย์ในรอบหลายหมื่นปีที่ผ่านมาของโลก ทำไงดีอีกสามเดือนไม่เพียงแต่ร่างกายของฉันจะถูกประหารชีวิตเท่านั้น แต่นิกายก็จะถูกทำลายด้วย คิดออกแล้วปัจจุบันฉันไม่มีอสูรอยู่ภายในแล้ว เพียงแค่หาที่หลบซ่อนไว้ จนกว่าเสี่ยวจี้หานจะพุ่งทะยานสำเร็จฉันก็ปลอดภัยแล้วนี่ เพ่นเลย ตอนนี้เพ่นเลย ดาบวิญญาณ ขี่ดาบเหาะ เปี้ยง อ่า แมงเอ้ยไอสลัด เสี่ยวจี้หานเป็นลูกชายแท้ๆของแกหรือไงถึงไม่ยอมให้ฉันเปลี่ยนบทนะฮึ ศิษย์น้อง เกิดอะไรขึ้นก็ดีๆอยู่นี่ทำไมจู่ๆถึงเกิดฟ้าร้อง ชูเฉินเจีย ช่วงนี้ข้าพบวิธีฝึกตนวิธีพิเศษ วิธีนี้เป็นการนำสายฟ้าเข้าสู่ร่างกาย มันสามารถขับไล่อสูรได้ดังนั้นก็เลยมีฟ้าร้องฟ้าผ่าอย่างที่เห็น พวกศิษย์พี่อย่าได้สนใจเลย บทเปลี่ยนไปแล้วคิดหาเหตุผลที่เป็นข้ออ้างดักไว้ก่อนเลยดีกว่า ฉีดวัคซีนไว้ต่อไปจะได้ไม่ต้องอธิบายให้มันวุ่นวาย ศิษย์พี่สามหลิวจือชิง วิธีการนำสายฟ้าเข้าสู่ร่างกายแบบนี้จะเป็นอันตรายต่อร่างกายหรือเปล่า ไม่หรอกพวกศิษย์พี่ลืมไปแล้วหรอ รากฐานวิญญาณของข้าคือกายพันธุ์สายฟ้า สายฟ้ากระจอกกระจอกแค่นี้เปรี้ยง เออถึงสายฟ้าจะแข็งแกร่งมากแต่สำหรับข้าแล้วสายฟ้าเหล่านี้ไม่ใช่อุปสรรคเลย งั้นก็ดีศิษย์น้องต้องจำไว้ให้ขึ้นใจ การฝึกตนจะรีบร้อนไม่ได้ ต้องรู้จักผ่อนให้สมดุล อืมอืมข้าเข้าใจแล้ว เมื่อคู่นี้นางไม่ได้จงใจจะทดสอบ อสูรภายในของนางถูกกำจัดออกไปแล้วจริงๆงั้นเหรอ เหยียนซู แปลกจริงแปลกจังทำไมจู่ๆก็รู้สึกหนาววูบวาบข้างหลังขึ้นมาละเนี่ย เอ๊ะ ถึงแม้ว่าเจ้าของร่างเดิมจะอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลง แต่ฉันนอกจากมีความทรงจำของเจ้าของร่างเดิมแล้ว ฉันก็ไม่สามารถใช้พลังของเธอได้เลย ซึ่งขณะนี้อยู่ในระดับจินตันขั้นกลาง สู้ก็สู้ไม่ได้ หนีก็หนีไม่พ้น จะว่าไปเสี่ยวจี้หานก็เป็นผู้ชายประเภทหล่อโหดตามมาตรฐานจริงๆเลย มีสถานะเป็นองค์ชายแห่งฮั่นโจวในแผ่นดินใหญ่จิ้วโจว แม่ของเขานามสกุลเสี่ยวฐานะต่ำต้อย ถูกดูถูกเหยียดหยามมาตั้งแต่เด็ก ตระกูลเสี่ยวกลัวว่าลูกชายจะเข้าไปพัวพันกับการสู้รบของราชวงศ์ที่ถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยม จึงส่งลูกไปยังสำนักเสวียนเทียน ทีแรกก็คิดว่าจะรอดพ้นจากความทุกข์ทรมาน แต่ไม่คิดเลยว่าแท้จริงแล้วเป็นการหนีเสือปะจระเข้ ถูกนำมาเป็นธนาคารเลือดสดทุกข์ทรมานยิ่งกว่าเป็นร้อยเท่า โลกย่อมมีเหตุและผลในหนังสือเขียนว่าเจ้าของร่างเดิมตายด้วยน้ำมือของเสี่ยวจี้หาน แต่มันก็สมควรแล้ว เพราะหล่อนหาเรื่องใส่ตัวเองนี่ แต่เหตุผลอะไรกันที่ฉันต้องมาแบกรับผลกรรมที่ฉันไม่ได้ก่อแบบนี้มันโคตรเกินไปแล้วเลยนะ ไม่ได้ ฉันต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้วให้ชีวิตนี้ไม่แคล้วไม่คลาดไป คิดออกแล้ว ถ้าความเกลียดชังเต็มพิกัดเสี่ยวจี้หานก็จะฆ่าฉัน แต่ถ้าฉันทำความรู้สึกดีของเขาให้เพิ่มขึ้น เขาก็จะไม่ฆ่าฉันไง พระเอกเสี่ยวจี้หานเปลี่ยนบทเอง ถ้าสวรรค์ต้องการให้ฟ้าผ่า ก็ผ่าลูกชายสุดที่รักของท่านนู่นเถอะ ถ้าเป็นแบบนี้ชีวิตน้อยๆของฉันก็รอดแล้ว ท่านอาจารย์อาหารมาแล้วขอรับ เข้ามา คิ้วโก่งคมชัดจมูกโด่งเป็นสันหน้าขาวผิวดีล้อหล่อ <laughs> หนังหน้าดีงามจริงๆค่าความรู้สึกดีติดลบแปดสิบค่าความเกลียดเพิ่มขึ้น What บาบอฉันนอนไปแค่ตื่นเดียวยังไม่ทันทำอะไรเลยด้วยซ้ำแล้วมันลดลงไปได้ยังไงเนี่ยเสี่ยวจี้หานสมองนายเป็นตุ่มหนองหรือเปล่านี่ถ้าฉันหลับไปเรื่อยๆอีกหลายครั้งคงไม่เกินสามเดือนได้ตายแน่แป๊บแป๊บ ได้ได้ลูกชายสุดที่รักของท่านถูกทุกอย่างทำอะไรก็ไม่ผิดพอใจยัง หานเอ๋อค่าความรู้สึกดีติดลบแปดสิบสามค่าความเกลียดเพิ่มขึ้นแม่จะโวยมีปัญหาตรงไหนอีกล่ะเนี่ยอาจารย์เรียกชื่อเต็มของข้าจะดีกว่าได้ได้ได้สิแค่เรียกชื่อไม่ถูกใจก็ลบความรู้สึกดีไปตั้งสามคะแนนแบบนี้มันไม่ยุติธรรมเหรอนี่ฉันไม่เรียกนายว่าที่รักเหมือนชาติที่แล้วก็นับว่าฉันเข้าเมืองตาหลิวแล้วก็หลิวตาตามสุดๆแล้วนะแล้วนายจะเอายังไงกับฉันอีกวิชากำลังภายในที่ข้าให้เจ้าไปเมื่อก่อนหน้านั้นข้าเขียนมาด้วยมือจึงยังไม่สมบูรณ์และนี่ก็คือวิชากำลังภายในที่สำนักเสวียนเทียนใช้ฝึกตนที่แท้จริงค่าความรู้สึกดีติดลบเจ็ดสิบห้าค่าความเกลียดลดลงอะเจ๋งอะก่อนหน้านี้ใช่ว่าข้าไม่อยากสอนเจ้าหรอกนะค่าความรู้สึกดีติดลบเจ็ดสิบห้าลบหนึ่งลบหนึ่งลบหนึ่งค่าความเกลียดเพิ่มขึ้น แม่เจ้าเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ยอาจารย์มีธุระอื่นอีกหรือไม่ ไม่มีแล้วล่ะเจ้าไปเถอะตั้งใจฝึกฝนนะฉันจะไปมีอะไรอีกล่ะฉันจะกล้ามีอะไรอีกเหรอบาเอ๋ยน่ากลัวพระเอกบ้าบออะไรกันเนี่ยคิดจะดุก็ดุใส่ทันทีแต่ว่าวิธีการของฉันไม่ผิดนะค่าความรู้สึกดีของเสี่ยวจี้หานสามารถเพิ่มขึ้นได้เขาชอบที่ฉันให้ของงั้นฉันก็จะใจดีใจกว้างให้ของเขาบ่อยๆไปเลยดีไหม <laughs> ข้าทานเสร็จแล้วคู่ควรกับการเป็นข้าวสารวิญญาณมันไม่เหมือนกับข้าวสารปกติเลยทั้งหอมทั้งหวานอร่อยเหาะไปเลยละเดี๋ยวก่อน อาจารย์มีสิ่งใดจะรับสั่งเมื่อก่อนข้ามีอสูรอยู่ในร่างทำผิดพลาดไปหลายสิ่งถึงแม้จะรับเจ้าเข้าสู่สำนักแต่กับ อาจารย์ต้องการจะพูดอะไรกันแน่ก็ไม่มีอะไรแต่ในฐานะที่เจ้าเป็นศิษย์สาวกสืบทอดของข้าเสื้อผ้าของเจ้าดูเก่ามากแล้วหลังจากทานอาหารเสร็จนำโทเค็นของข้าไปที่ภูเขาอู่ชีเพื่อรับชุดใหม่ซะนะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่าไม่มีศิษย์ขอตัวลาแม่โว้ยฉันจับทางได้สักทีกับพระเอกต้องดุดันห้ามพูดมากพอพูดมากเข้าหน่อยความรู้สึกดีก็ร่วงลงทันทีว่าแต่ทำไมมีแต่ถ้วยชามของฉันเขากะจะไปรับเสื้อผ้าก่อนแล้วค่อยกลับมาทานเหรอช่างเหอะนับตั้งแต่วันนี้ฉันจะพยายามพูดให้น้อยลงแล้วก็ให้ให้ให้ของเขารัวๆไปเลย ผู้หญิงคนนี้คิดจะทำอะไรกันแน่นับตั้งแต่วันที่ก้าวเข้ามาในสำนักนางไม่เคยพูดถึงเรื่องจะให้เสื้อผ้าชุดใหม่อะไรแก่ข้าเลยแม้แต่ดาบของข้าก็เป็นดาบระดับต่ำที่ให้เมื่อตอนที่เข้ามาสำนักแรกๆเท่านั้นอีกทั้งยังจะพูดด้วยว่าหากทานอาหารเสร็จอะไรนั่นอีก ข้าววิญญาณที่นำมาบนภูเขาก็มีแต่ของนางแค่ชุดเดียว แล้วข้าจะไปเอาข้าวมาจากไหนเหรอ เฮ้ นี่ไม่ใช่เสี่ยวจี้หานสวะแห่งรากวิญญาณหรอกเหรอ เสี่ยวจี้หานเจ้ามีฐานะเป็นศิษย์สาวกสืบทอดของท่านพ่อของอาจารย์เหยียน เหตุใดถึงยังใส่ชุดศิษย์สาวกคนใหม่ที่เพิ่งจะเข้าสู่สำนักอยู่อีกล่ะ เหม็นบูดหมดแล้วมั้ง ชิวเยี่ยหลาน ศิษย์พี่ก็รู้อยู่แก่ใจแล้วจะไปแกล้งถามทำไมกันล่ะขอรับ ท่านพ่อของอาจารย์เหยียนเกิดมาด้วยลัทธิเต๋า แม้แต่ตอนหลับก็ยังสามารถฝึกตนได้เลย ไม่รู้ว่าไปรับสวะไร้น้ำยามาเป็นศิษย์สาวกสืบทอดได้ยังไง นั่นสิ ในสำนักเสวียนเทียนใครจะไม่รู้ มันก็แค่คนรับใช้ที่ท่านพ่อของอาจารย์เหยียนเลี้ยงไว้ก็เพื่อใช้งานเท่านั้นแหละ พูดจบหรือยัง จบแล้วก็ถอยไป เฮ้อ เดี๋ยวนี้กล้าปากดีแล้วเหรอ ถ้าเจ้าเอาตัวรอดจากสามท่าของข้าได้ ข้าจะหลีกทางให้เจ้า ฮ่าฮ่าฮ่าถึงตอนนี้แล้วยังใช้อาวุธขั้นต่ำของสาวกทั่วไปอยู่เหมือนเดิม ดูเหมือนว่าท่านพ่ออาจารย์เหยียนก็เห็นว่าเจ้าเป็นสวะเหมือนกันนี่ ที่แท้ที่ผู้หญิงคนนั้นให้โทเค็นข้ามาก็เพื่อจะให้ข้าโดนดูถูกนี่เองเหรอ ตายซะเถอะ โอ๊ย ไม่ได้ ถ้าอยากจะหลุดพ้นจากการควบคุมของผู้หญิงอาบยาพิษคนนั้น ข้าจะเปิดเผยความแข็งแกร่งที่แท้จริงออกมาไม่ได้เด็ดขาด เมื่อเช้าให้หนังสือเคล็ดวิชาไปความรู้สึกดีก็ขึ้นมาตั้งแปดคะแนน รอบนี้ให้เสื้อผ้าใหม่ๆไปสัก สองสาม ชุด อย่างน้อยก็น่าจะขึ้นมาสักยี่สิบชัวร์ๆวันนี้ยี่สิบพรุ่งนี้ยี่สิบอีกไม่นานก็จะสามารถทลายความอยากฆ่าของข้าลงได้ โอเย โอเย ท่านอาจารย์ เร็วจัง เข้ามาเถอะ ค่าความรู้สึกดีติดลบเก้าสิบ ค่าความเกลียดเพิ่มขึ้น แม่เจ้าทำไมค่าความรู้สึกดีมันไม่เพิ่มขึ้นแต่กลับตกลงไปถึงเก้าสิบซะงั้นล่ะเนี่ยกลิ่นไอความโกรธแค้นรุนแรงมาก ลูกพี่ขอร้องล่ะนะ ขอความรู้สึกดีฉันสักนิดเถอะนะ ถ้าไม่อยากให้จริงๆ ก็อย่าให้ที่มีอยู่มันลดลงไปก็ได้ ถ้าว่ากันตามตรงตะกะหากลดลงไปอีกสิบชีวิต ฉันก็จะมาลายสูญสิ้นแล้วนะ ฉากในจินตนาการของเหยียนซู เดี๋ยวนะ ทำไมตัวเจ้ามีเลือด เจ้าบาดเจ็บไปทั้งตัวขนาดนี้นี่มันเกิดอะไรขึ้น?